เออไปพวกเรากลับบ้านกลับบ้าน <laughs> โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม pokemon unite นะกับโปเกมอนตัวใหม่สาย support ที่มีการโจมตีแบบพิเศษที่มีชื่อว่าฮูป้านะสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะจะมี skill นักมายากลนะสำหรับ skill นี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีผลเบอร์รี่เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่นะจะมีผลเบอร์รี่ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มาอยู่ใกล้ๆตัวเราเลยอย่างตอนนี้มีผลเบอร์รี่เกิดแล้วนะพอผมกดปุ๊บ อ่าเห็นไหมจะมีผลเบอร์รี่เนี่ยโผล่มาเว้ยซึ่งผลเบอร์รี่อันเนี้ยจริงๆมันคือของไอ้ฟากนี้เว้ย เห็นปะอ้าวไม่ใช่นี่ว่ะเอาอีกรอบหนึ่ง อ่าเออมันคือการขโมยนะผลเบอร์รี่ อ่ะมันจะสุ่มนะมันจะเป็นการขโมยผลเบอร์รี่ของฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นนะอย่างเมื่อกี้มันจะขโมยผลวิ่งเร็วของฝั่งนี้ไปไงแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีอยู่อีกหนึ่งอย่างคือลูกบอลเว้ยแต่ว่าต้องเป็นลูกบอลของศัตรูที่ทำตกไว้อะ ยังได้เบอร์รี่อยู่ อ่าเห็นไหมอ่าตัวนี้การโจมตีครั้งที่สามจะแรงขึ้นสอง สามอ่าประมาณนี้เลย damage สองร้อยเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็น Unite Move เนี่ยการโจมตีปกติของเราเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบใช้ boost ตลอดเลยนะ ปึ๊บ แล้วก็ตีปึ้ง ปึ้ง ปึ้งซึ่งมันจะทำ damage กับศัตรูสองตัวด้วย อ่าประมาณนี้เลย อ่า สำหรับ skill แรกของฮูป้าเนี่ยจะเป็นการทำให้ศัตรูโดน damage แล้วก็โดน stun นะประมาณนี้ ต่อมา skill สองจะมาตอนเลเวลสามสำหรับ skill นี้เนี่ยยิงพลังไปซึ่งศัตรูจะโดน damage แล้วก็มันจะเป็นแบบระเบิดเวลาแล้วก็มันจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยเดิน slow ด้วย ปั๊บอ่าประมาณนี้นะอ่า มาดูกันดีกว่าว่ามันจะโดนเป็นกลุ่มหรือเปล่า โดนเป็นกลุ่มนะ skill ขั้นสองมาตอนเลเวลสี่มาเริ่มกันที่ skill ใช้อุบายกันนะ มันจะทำให้ตัวเราเองแล้วก็พันธมิตรของเราเนี่ยได้รับโล่ป้องกันซึ่งโล่เนี่ยมันจะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ เพิ่มขึ้นนะปกติเดินอยู่เท่านี้นะพอกดปุ๊บอ่าก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะใส่โล่ให้เพื่อนเราแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ Shadow Ball เนี่ยเพื่อนเราก็จะใช้ Shadow Ball ด้วย Shadow Ball เนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยเดินช้าลงโดน damage แล้วก็ลดพลังป้องกันแบบพิเศษแล้วก็ตอนที่ศัตรูมันโดนใช่ไหมจะมีเงาอยู่รอบตัวถ้าเกิดว่าเราใช้ skill หรือว่าตีแบบ boost ได้เนี่ยจะทำให้ศัตรูโดน damage เพิ่มแล้วก็โดน stun อ่ะใช้ skill ซ้ำนะจะโดน stun นะประมาณนี้ หรือว่าจะตีแบบ boost ก็ได้ อ่าพอตีแบบ boost ก็ stun นะสำหรับ Unite Move ของฮูป้าเนี่ยเวลาที่กดใช้แล้วจะทำให้ฮูป้ากลายร่างแล้วก็ จะเพิ่ม max เอช พี แล้วก็จะสร้างประตู warp ซึ่ง พันธมิตรเราจะสามารถ warp ได้หนึ่งตัวต่อหนึ่งครั้ง อ่ากลายร่างประมาณนี้นะแล้วตัวเราจะตีแบบ boost ตลอดนะ แล้วมันจะทำให้ skill หนึ่งกับ skill สองของเราเปลี่ยนไป skill เนี้ยจะเป็นการแบบเออยิงหมัดไปประมาณนี้เว้ยส่วน skill นี้จะเป็นการยิง beam ซึ่ง skill หมัดเนี่ยจะเป็นการ stun ศัตรูด้วย แล้วก็ตอนที่เรากลายร่างอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถ dunk ทำแต้มได้ประมาณนี้สำหรับ skill ใช้อุบายแบบอัปเกรดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้กับเพื่อนใช่ไหมจะทำให้เพื่อนเราเนี่ยตีแล้วฟื้นฟูเลือดผมว่าเอฟเฟกต์นี้ก็น่าจะมีผลกับเรา ปึ๊บแล้วก็ตีอ่ะใช่ใช่ใช่เอฟเฟกต์เนี่ยมีผลทั้งกับเราและก็เพื่อน Shadow Ball แบบอัปเกรดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำให้มันระเบิดได้ใช่ไหมศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะโดนผลแบบเดียวกับเอฟเฟกต์ของ Shadow Ball ก็คือการ slow แล้วก็การลดพลังป้องกัน skill หลุมต่างมิติสำหรับ skill นี้จะทำ damage กับศัตรูด้วยนะถ้าเกิดว่าเราอยู่ตอนที่แบบมันหมดเวลาพอดีอ่ะมันจะทำให้ตัวเราเองหรือว่าใครก็ตามอ่ะที่อยู่ในวงอ่ะ เอ่อจะโดน warp กลับบ้านแล้วพอ warp กลับบ้านเนี่ยก็จะมีแบบอ่า skill ให้กด warp ไปที่วงอีกรอบหนึ่งเว้ยซึ่ง skill เนี้ยมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เราด้วย อ่า มันจะทำให้เราวิ่งเร็วแป๊บหนึ่งเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราใช้ข้างนอกใช่ไหมก็จะเป็นการ warp กลับบ้านแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้กับป้อมเรา อ่าจะเป็นการ warp แบบสลับป้อมอ่ะ โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่โกงคือมันน่ะจะสามารถใช้ได้เฉพาะโกที่แบบเหลืออยู่ด้านหน้าสุดอ่ะ แต่ยังใช้กับป้อมที่สองไม่ได้เพราะว่าป้อมแรกยังไม่โดนทำลายนะ มา warp เลย โอ้โห skill Ghost Dive เนี่ยจะสามารถใช้ทะลุกำแพงได้นะพอ dive ไปแล้วเนี่ยจะทำให้ศัตรูโดนผลักโดน damage แล้วก็ตัวเราเนี่ยจะยิงไฟสองลูกซึ่งมันจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยโดน slow ปึ๊บ ปั๊บ อ่ามันจะเดิน slow นิดนึงนะซึ่ง skill เนี้ยถ้าเกิดว่าเรากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการ warp กลับไปจุดเดิม ประมาณนี้นะ skill นี้สามารถใช้กับ skill โล่หรือว่า skill กลอุบายของเราได้ซึ่งมันจะทำให้เพื่อนที่ใช้ Ghost Dive เนี่ยได้รับการฟื้นฟูเลือดสำหรับท่า Ghost Dive แบบอัปเกรดจะทำให้ตอนที่เราใช้ท่านี้แป๊บหนึ่งอ่ะ มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยแบบเป็นอมตะเว้ยเออหลุมต่างมิติแบบอัปเกรดเนี่ยตอนที่เราจะวิ่งเข้าไปหาหลุมต่างมิติเนี่ยจะทำให้เคลื่อนที่เร็วขึ้น สังเกตได้เลยมันจะมีวงเนี่ยประมาณนี้เลย ประตู warp เนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมป้อมที่ใกล้ศัตรูที่สุดเข้าด้วยกันเออถ้าเกิดว่าเหลือสองป้อมนอกเนี่ยมันจะไม่ได้เชื่อมกันนะ มันจะกลายเป็นป้อมที่สองเนี่ยเชื่อมกับป้อมกลาง สำหรับ skill อุบายกับ skill Ghost Drive เนี่ย สามารถใช้ใส่เพื่อนได้แต่ว่าเพื่อนเนี่ยจะใช้ได้แค่ตอนกลับเท่านั้นเว้ย จะมีคนป่าไหม อย่าบอกว่าผมต้องป่านะไม่ผมจะไม่ลัดจูเนเปอร์ปล่อยปล่อยเออปกติไม่เล่น sup ไง อันนี้จะเป็นการแบบขโมยเบอร์รี่เว้ย นะมันเป็นแผนการอันนี้รอทีเดียวทีเดียว นะ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น skill ประตูดีกว่า ที่เด็ดของตัวนี้มันน่าจะเป็น skill ประตูอะ เปิดเบอร์รี่อ๋อมันกินเบอร์รี่ไปแล้วเว้ย เปิดประตู warp ทำ damage อืมเออใช่พอเจ็ดนาทีแล้วอะเราก็ใช้ skill ประตู warp warp ลงไปดิใช่ไหมไม่เห็นจะยากเลยนะนี่ได้อะไร อ่ะ โคตรเกรียนนะตัวเนี้ยขโมยเบอร์รี่เขาได้เรื่อยๆปล่อยกูไม่ได้ไหมอะ เออ เออทำแต้มไปทำแต้ม ไม่ได้ทำแต้ม warp กลับบ้าน warp มาใหม่ แล้วก็ได้ทำแต้ม <laughs> อย่างเกรียน อ่ะอยู่ในเนี้ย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 นะพออย่า warp กลับนะ warp กลับนี่น่าจะโดนดัก โอเคผมไปละ มาแล้วเว้ย เออได้ stun หนึ่งที มาดิมาดิเดี๋ยวเอาเป็น skill อะไรวะ Shadow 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 มาตัดเบอร์รี่นิดนึง โดน Shadow กูไปดิ มันได้แล้ววะ เอา เออ กลับไปดีป่าวะกลับ มาแล้วมาแล้วดีเว้ยดีเว้ยไคลิกกี้บอกเฮ้ยกูมากลางดงตีน เล่นมาเลยเล่นมาเลย เออ Shadow ใส่มัน เอ้า มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเอสเบิร์นเอสเบิร์นเอสเบิร์นแข็งใจไว้เอสเบิร์นเอสเบิร์นเอสเบิร์นสู้เขาเรียบร้อย บอกเลยว่า skill warp นี่โคตรดี โคตร support ทีมเลยอะ warp ไปนู่นไปนี่อย่างดีอะ ยิงมัน แล้ว Shadow Ball แม่งสามารถแบบใช้ stun ศัตรูได้ด้วยอะ ยังดี โคตรดี เออเอานะเปิด warp ไป ulti เลย ปับปับ ยิงไปดิ อ่ะต่อยหมัดมั่วเลยกูแล้วไง คิดว่ากลางอยู่ในป้อมแล้วจะรอดเหรอเฮ้ย stun ไปดิ โอ้โหแล้วยิง beam ไม่โดนนะ step มันประมาณนี้เว้ย stun ก่อนแล้วค่อยยิง beam จะได้หรือเปล่าเนี่ย ได้อยู่นะ เออไปพวกเรากลับบ้านกลับบ้าน <laughs> ได้กลับบ้านว่าเฮ้ยอย่าไปนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปหมดเลย <laughs> โอ้โหใจแม่งอย่างสู้ เขาอยู่กันเพียบแล้ว เหรอดีดีดีตอนนี้ดีมาก skill warp อ่ะ เอาเดี๋ยวอยากจะกลับบ้านกัน เออเห็นไงล่ะไปป่ะไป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 เอาทีนี้ไม่ไปถ้าเกิดว่าเล่นเป็นทีมอ่ะมันจะนัดแนะกันได้เว้ย มันจะแบบโหดกว่านี้อีก Shadow Ball ใส่มัน ไม่รอดว่ะ คิวไปสามตายไปหก ผมว่าตัวเนี้ยเกรียน ไอ้โอ้โหโดนมันต่อยเดี๋ยวนะเปิดวาร์ปเออ เปิดวาร์ปทำ damage ด้วยไง เออเอาปะล่ะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ กาเบียสบอกกูรวยเลยเปิดวาร์ปให้เพื่อนมาได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนรู้ ถ้าเพื่อนไม่รู้ก็คงไม่มา จะมาไหมอ่ะเอสเบิร์นจะมาไหม เอสเบิร์นไม่มาหรือว่ามาไม่ทันก็ไม่รู้ ถึงว่าวะ มาเร็ว ไอ้ไม่ใช่กูไม่ได้จะวาร์ป ทำแต้ม สวยจ้า <laughs> ฮูป้าตีธรรมดาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เดี๋ยวนะปึ๊บแล้วก็ เฮ้ย วิ่งไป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  แล้วก็ไปวาร์ป มึงรอกูเหรอฮะฮะ เดี๋ยวนะ skill ก็ได้ skill ก็ได้ เออ เออเออเออ <laughs> แต่ว่า warp ไปอีกรอบหนึ่งไม่ได้แล้วติด cooldown เฮ้ยเกรียนจริงวะ ไม่น่าจะอะไรมาก หรือเปล่านะ ว้าเป็นไง อย่างที่บอก โอ้ย ว้า อย่างที่บอกว่าเฮ้ยเอ้ยใครริว stun มันไปก่อน มันมาแล้ว ชนะเลยอย่างที่บอกว่า Shadow Ball ไปก่อนแล้วก็ warp แล้วทีนี้ skill Shadow Ball มันก็จะแตกตัวแล้วมันก็จะทำ damage มากขึ้นแล้วมันก็จะ stun ศัตรูด้วยโอเคก็ประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม